โครงการทั้งหมดนี้นะครับมีมากกว่า 100 โครงการที่เราคัดเลือกผ่านคณะกรรมการอย่างเข้มข้น
ผมว่ารางวัลนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นสิ่งที่ตอบแทนได้ว่า developer ต่างๆเนี่ยคุณได้ทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นในสังคม เพราะ Product ที่ดีคนที่อยู่อาศัย happy สุดท้ายแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็กลับมาสู่คุณที่เป็นผู้พัฒนาโครงการเองด้วยเช่นเดียวกัน
รู้สึกว่าเป็นหนึ่งในเวทีที่ Developer หลาย ๆ คนตั้งตารอเหมือนกันนะ เพราะว่าจากพัฒนาการที่เราเห็นตั้งแต่ปีที่ 1 ปีที่2เนี่ยจนมาถึงปีที่3เนี่ยการเติบโตของการให้รางวัล award ต่าง ๆ เนี่ยมีการเติบโตในหลากหลายสาขามากยิ่งขึ้นนะครับ
ต้องบอกว่าผมดีใจนะที่ได้ตัดสินให้คะแนนโครงการซึ่งผมเคยเข้าไปแล้วทุกโครงการเลยทำให้เราเห็นภาพว่าโครงการนี้เมื่อมันอยู่ในหมวดนี้ และเมื่อมันต้องมาเปรียบเทียบกับโครงการ 2 3 4 5 แล้วเนี่ยเราควรจะให้โครงการไหนเป็นอันดับหนึ่งในใจในแต่ละสาขา
ปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะเห็นสินค้าที่มันมีความหลากหลายอยู่แล้วนะครับแล้วงั้นถ้ามันมีรางวัลรางวัลหนึ่งที่อยู่ในมาตรฐานที่เป็นกลางมาก ๆ เนี่ยในการเชิดชูโครงการใดโครงการหนึ่งออกมา ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการผลักดันทั้งฝั่งของ Developer และฝั่ง Consumer ให้เข้าใจว่า Product ที่ดีคือยังไงครับ
การตัดสินรางวัลการที่จัดขึ้นนี้เนี่ยเป็นรางวัลในเชิงสังคม ซึ่งผมว่าก็เป็นรางวัลเกียรติยศที่จะมอบให้นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไทย ให้มีการพัฒนานะครับ โดยมีคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญจากหลาย ๆ ด้านมาช่วยกันผลักดันให้เกิดการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้ดียิ่ง ๆ ขึ้นครับ
รางวัลเนี้ยมันจะทำให้คุณตั้งใจที่พัฒนาโครงการใหม่ๆ หรือ Product ดีๆ มันคือการยกระดับคุณภาพของอสังหาริมทรัพย์ ทุก Developer รู้สึกภูมิใจได้เลยนะผมว่านี่แหละคือรางวัลที่คุณควรได้
ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับทุกบริษัทที่ได้รับรางวัล LivingInsider ในวันนี้ครับ
เวทีนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เวทีที่ใช้ประกวดว่าใครได้รางวัล เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อน เพราะอย่างที่ผมบอกแล้วว่าโครงสร้างอาคารเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง มันมีมิติด้านสิ่งแวดล้อม มีมิติด้านสังคม มีมิติด้านของการพัฒนาเมือง เรื่องของงานวิศวกรรมเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีบทบาทอย่างมาก
ในฐานะสถาปนิกเนี่ยคือประทับใจความสามารถของนักพัฒนาของไทยนะครับ เพราะว่ามีความสามารถในการปรับตัวสูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจเรื่องของคุณภาพผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่างดี การให้รางวัล สิ่งเหล่านี้มันเป็นกระจกสะท้อนที่ดีเลยในการที่จะสะท้อนให้กับตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ใน industry เนี่ยนะครับ เห็นภาพสะท้อนแล้วก็เห็นตัวเปรียบเทียบ แล้วก็จะเป็น drive เป็น motivation ที่ดีมากๆเลยให้เขาเนี่ยพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้น
เป็นโปรเจกต์ที่น่าไว้วางใจได้ น่าเชื่อถือได้ เพราะว่าเกณฑ์ในการประเมินผลครอบคลุมทั้งในเชิงของคุณภาพ ในเชิงของกายภาพ แล้วก็ในเชิงของความคุ้มค่าต่างๆ และความสวยงามของโครงการ ให้คนได้เลือกซื้อที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพมากขึ้น
ผมอยากจะบอกว่าผมรู้สึกภูมิใจ แทน Developer หลาย ๆ คนที่จะได้รับรางวัลในครั้งนี้ เป็นการรวมตัวกันของคณะกรรมการที่มีคุณภาพที่สุดครั้งหนึ่งในประเทศไทย ท่านได้ผ่านการคัดเลือก ท่านได้ผ่านการตรวจสอบอย่างยิ่งยวดจากคณะกรรมการของเรา ที่จะทำให้ทุกคนได้มีข้อมูล ได้มองในสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องสำหรับการลงทุนครับ
รางวัลเนี่ยครับจะช่วยยกระดับนะครับมาตรฐานในการก่อสร้างและการออกแบบนะครับของวงการอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยนะครับซึ่งนอกจากการยกระดับตัวนี้แล้วเนี่ยรางวัลนี้ยังเป็นการให้กำลังใจนะครับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นะครับให้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อผู้บริโภคของเขาในอนาคตครับ